ต่อไปช่วยไม่สำเร็จนะครับก็ทำทุกวิถีทางแล้วสำหรับช่วงช่วงแพนด้าขวัญใจคนไทยนะครับหลายๆคนก็มีโอกาสไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็ไปดูชีวิตของมันแล้วก็เฝ้าติดตามพฤติกรรมกันมานานอยู่กันมาคู่กับคนไทยหลายปีครับท้ายที่สุดมันตายแล้วครับท่านผู้ชมโดยเมื่อวานนี้ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับเผยแพร่ข่าวนี้ว่าแพนด้าช่วงช่วงอายุ
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ปีขวัญใจคนไทยตายอย่างสงบแล้วนะครับโดยในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้นะฮะก็กินใบไผ่อยู่ดีๆจู่ๆนะครับมันก็ลุกขึ้นมาเดินประมาณสักสองนาทีหลังจากนั้นก็ล้มลงเจ้าหน้าที่ ไปดูปรากฏว่ามันหยุดหายใจแล้วนะครับก็พยายามจะกู้ชีพแต่ก็ไม่สำเร็จหลังจากนั้นก็นำร่างช่วงๆไปที่โรงพยาบาลสัตว์เชียงใหม่พร้อมกับเอ็กซเรย์บริเวณลำคอถึงปอดปรากฏว่าไปเจอวัตถุสีขาวขุ่นอยู่ที่บริเวณหลอดลมก็เลยยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นวัตถุอะไรกันแน่อาจจะเป็นไปได้ว่าวัตถุชนิดนี้ไปอุดที่หลอดลมหรือไม่เดี๋ยวอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับขณะที่ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ก็แจ้งให้ทางคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงแจ้งไปที่กงสุลจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่ทราบแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะแถลงเรื่องของช่วงๆอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการในวันนี้ ย้อนกลับไปครับท่านผู้ชมช่วงๆเนี่ยเป็นแพนด้าเพศผู้เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับอายุอานามนะครับมาถึงณวันนี้ก็ สิบเก้า ปีแล้ว
ค่ะ
มาอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับในฐานะทูตสันถวไมตรีระหว่างไทยกับจีนเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทั้งสองประเทศนะฮะคือเหมือนกับเป็นตัวแทนทางการทูตของจีนนะฮะเวลาจีนส่งแพนด้าไปก็เหมือนความว่าก็จะเป็นมิตรประเทศที่ดีกับประเทศนั้นๆนะครับไทยก็เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับหลินฮุ่ยนะฮะก็ตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำหรับช่วงๆเนี่ยมีชื่อไทยเหมือนกันนะช่วงๆนี่คือเป็นชื่อจีนชื่อไทยเนี่ยก็คือชื่อเทวัน
ค่ะ อืม
ชื่อล้านนาก็มีเหมือนกันเพราะว่าอยู่ที่เชียงใหม่ชื่อว่าคำอ้ายจำได้ไหมฮะตอนมาใหม่ๆเนี่ยหลายๆคนก็ติดตามผ่านทางช่องนะฮะผ่าน
ค่ะ ใช
ลิ่นปิง Channel ใช่ไหมคะ
ทางช่อง แล้วก็ลูกออกมาก็คือหลินปิงแต่ว่าตอนนี้หลินปิงถูกส่งกลับไปที่จีนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อ่า
ตอนที่หลินปิงเพิ่งจะคลอดใหม่ๆดิฉันเคยโชคดีมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
เราก็อยากรู้ว่าขนแพนด้าจะนุ่มไหมไปจับแล้วเขาจะค่อนข้างคือเขาอยู่เมืองหนาวไง
อืม
ขนเขาหนาฟูแล้วก็ค่อนข้างแข็งนะคะ
แข็ง
ค่ะ
อ่า ก็
อ่ะน่ารักมากนะคะ แต่ว่า
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับก็เสียใจเนาะ
ตายซะแล้วเนาะ
ใช่
ใช่เขาบอกว่าแพนด้าเนี่ยตอนนี้เหลือทั่วโลกเนี่ยประมาณ
อืม
หนึ่งพัน ตัว
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอายุขัยเวลาอยู่ในจีนเนี่ยเขาจะอายุยืนกว่า
อืม
ฮะ
ตัวที่แบบถูกส่งออกไปต่างประเทศส่วนใหญ่จะตายเร็วนิดนึง
ใช
ค่ะ
่
เพราะอาจจะยังไม่ค่อยเข้ากับสภาพแวดล้อมโดยรวมสักเท่าไหร่
ใช่แต่
อืม
นะครับ
ว่าอย่างไรก็แล้ว